Say Say hello everybody. นอนตื่นขึ้นก็มาหากินอีกแล้วพี่น้อง นอนตื่นขึ้นก็มาหากินอีกแล้ว เราจะไปทางอื่นก็ไปบ่ได้อากาศวันนี้ อากาศวันนี้ไม่มีแดดแล้วก็ลมแรงมากพี่น้องลมแห้งแห้ง หน้าหาดเขาเจ้าเก็บหุ่มเบิดเลย เก็บพ่อแม่ว่าติ ย่านหุ่มมันปลิวน่ะแล้ว ลมแห้งแต่ว่าบ่มีฝนเด้พี่น้อง ฝนบ่มีแต่ว่า ลมแห้งครับเขาก็เลยเก็บหุ่มเก็บหยังเบิด นี่มานั่งเบิ่งคลื่นนี่ไม่มีใครกล้าลงเล่นน้ำเลยลงเล่นบ่ได้ดอกพี่น้องอันตรายคลื่นมันแห้งสัตว์ตะลวาดอยู่พู้นแล้ว หยวกลงไปก็พู้นแล้วยกกลาง อันทะเลพุ่นติเลยปองเขาให้นั่นพุ่นตินั่น อืม พาพ่อใหญ่มากินอาหาร อาหารเที่ยงก็เป็นอาหารแลงเลยพี่น้องมันค่ำแล้ว สี่โมงกว่าละสามโมงสี่โมงละ ก็นอนตื่นขึ้นแล้วก็มา ถ้าเป็น ยายบล ยายบลบ่กิน ยายบลบ่กินแต่ว่าพาพ่อใหญ่มากิน ยายบลสั่งอาหารพิเศษของเจ้าของแล้ว ข้าวเหนียว ปลาทูทอด แล้วก็ มีขั่วแมง จิหรีดไข่พร้อม ควรสิไปนั่งกิน เดี๋ยวว่าสิไปหาปูสาดปูเสื่อนั่งกิน พาเราชมคลื่นทะเล แต่ว่า ในร้านยายบลมันเป็นเพื่อนเราให้เรากินผู้เดียว ว่าเลยโตนเล่าพี่น้องเลยโตนเล่าอัน คันพาไปนั่งกินจั่งซี้ก็เราก็กินได้อยู่แต่ว่ามันมันมันบ่แม่นอาหารที่ อันต้องสิไปนั่งกินแบบนั้นนะคันนั่งกินก็ซื้อเป็นหมูย่างเป็นไก่ย่างไก่ทอดอิหยังซี้นะ ไปนั่งกิน ก็อยากให้นั่งกินดีๆ ไอ้กินแล้วจั่งไปนั่งชมนั่งหยังเอาจั่งซี้นะพี่น้อง คลื่นแรงแรง พากันนั่งเบิ่งสิก็นั่งเบิ่งคลื่นไปพี่น้อง ยายบลสิแพนกล้องให้เบิ่ง ข้างนอกพี่น้องเอ้ย ลมแห้งค่ะคลื่นแห้งค่ะพี่น้อง ดำไปแล้วล่ะ บุญมาสี่หามือหามือหกมือดำไปแล้วแต่ว่าพ่อใหญ่นี่บ่ดำเลย เขาบ่ดำอ่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ดำเลย ผิวบ่เปลี่ยนเลย แต่ยายบลผิวเปลี่ยนไปแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเราเรากินข้าวเดี๋ยวเราเรากินข้าวจั่งสิลงไปหน้าหาดพู้นล่ะไปนั่งเล่นนำใต้ต้นบักพร้าวพู้นล่ะพี่น้อง ปูสาดนั่งกินแต่เจ้าของ
พี่น้องหลังจากที่พ่อใหญ่เรากินข้าวเรียบร้อยแล้ว ยายบลก็ได้ห่อข้าวของมาได้บัดนี้ ได้หยังล่ะห่อข้าวว่าติ ยายบลก็ได้ปลาทูทอด ได้แหนมหมู แล้วก็ได้ขั่ว อ่าจิ้งหรีดไข่พี่น้องกับข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ก็มาปูสาดนี่ล่ะปูสาดอยู่บนนี้ละ พ่อใหญ่ก็นั่งเฝ้า ก็ซื้อของว่างให้เรากินขนมเล่มันฝรั่งทอดเนาะเล่กับน้ำขวด ยายบลก็นั่งกินข้าวไป เบิ่งคลื่นทะเลไปพ่อใหญ่เราก็ถ่ายวิวพี่น้องเราก็ถ่ายวิดีโอถ่าย วิวคลื่นทะเลพี่น้องฮู้บ่มื้อนี้มันเกิดปรากฏการณ์อิหยังขึ้น อันพวกพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวนี้เพิ่นก็ว่า บ่ทันได้มีแบบนี้จักเทื่อปีนี้ว่าซั่น มื้อนี้ พวกร้านเป ร้านหุ่มร้านเปร้านหุ่มนั่นพี่น้อง พวกที่เพิ่นตั้งโต๊ะให้คนเซาอัน นั่งกินนั่น เก็บฟ้าวเก็บอย่างให้ไวพี่น้องว่าแม่นหยังเด้ ลมมันแห้ง คลื่นแห้ง บ่มีฝนแต่ว่ามีแต่ลม แล้วก็คลื่นทะเลขึ้นมาตีขึ้นมาแบบ จนว่าเลยบนคนมานั่งเล่นเมื่อวานยายบลก็มานั่งอยู่แถวนี้ล่ะกับพ่อใหญ่ที่มา ว่ายน้ำ ที่มาเล่นน้ำทะเลแต่มื้อนี้เล่นบ่ได้พี่น้องคนเก็บเบิดละลังขึ้นมาอยู่ข้างบนมันจะมี อ่าด้านบนอีกที่เป็นอัน ระเบียงปูนพี่น้อง เป็นระเบียงปูนณตอนนี้ห้าโมงแลงพี่น้องห้าโมงแลงยายบลก็เลยมานั่ง เล่นเบิ่งคลื่นซัด ฟังพี่น้องแบบแห้งคลื่นแห้งคักบ่เคยเห็นเขาว่าหัวก็มีปีนี้หัวหัวก็มีว่าซั่นปีนี้หัวก็มีมื้อนี้ล่ะว่าซั่น ยายบลก็นั่งกินไป น้ำก็ซัดคลื่นก็ซัดขึ้นมาที่ฝั่ง อ่าละอองน้ำทะเลก็ถือเหนียวให้มันเหนียวเบิดพี่น้องอืม เสียงนี่ยายบลเอาออกเด้อพี่น้องยายบลเอาเสียงออกเพราะว่า มันดังแห้ง มันดังแห้งหลาย ยายบลก็เลยเอาเสียงออกยายบลก็เลยมาเว้าเว้าให้พี่น้องฟังพากให้พี่น้องฟังเบิ่ง เบิ่งคลื่นแล้วก็ฟังยายบลเว้าออกพี่น้อง ยายก็นั่งกินข้าวอยู่นี่ล่ะนั่งกินข้าว พ่อใหญ่ก็นั่งเป็นหมู่ พอดีเพิ่น พายอันนั้นมาขายแหม ปลาหมึกย่างแหมพี่น้องห้าตัวร้อยตัวใหญ่อยู่ก็เลยเลยโตนเหล้าก็เลยอุดหนุนซอยเหล้า ร้อยหนึ่งแล้วให้ห้าตัวไทยไทยทางอัน อ่าอิหยังก่อน อ่าชัยภูมิพุ่นล่ะ เอาบัดนี้พี่น้องเบิ่งคลื่นไปเด้อบัดนี้เด้อยายบลกินข้าวก่อน